สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สัมภาระกลับบ้านแล้วครับ น่าจะ เดี๋ยวต้องรอดูครับว่า <laughs> ลำพวนจะทำนานแค่ไหน อาจจะมีประมาณสัก 10 กว่าวันครับ เดี๋ยวเจอพรเพชรลำพวนขนของกลับบ้าน ตอนนี้อยู่ท่าหลวงครับ แถวท่าหลวง เกือบถึงท่าหลวงแล้ว นี่เราก็สัมภาระเรากลับ ของฝาก งานเกี่ยวข้าวก็ <laughs> นาปังก็มีครับ มีทักมาเหมือนกัน แต่ว่า มันคันหนึ่งเป็นข้าวโพดแล้วครับ ใจก็จะเกี่ยวข้าวแล้วครับ มีเรื่องสิบอกให้ฟัง มันมีขนาดนี้แหละครับ ก็มีน้องๆ เล่าให้ฟังครับว่า เกี่ยวที่หนึ่งครับ มันน่าจะไร่ละ 500 นะครับ ไร่ละ 500 นี่ 500 นี่รวมนะครับ มีไหม ไร่ละ 500 รวมเล็มข้างคันนะครับ ก็คือคนเกี่ยวมือนะครับ ข้างคันนาข้างอะไรอ่ะ ถ้าไม่เกี่ยวให้เขาอ่ะ ก็จะเหลือ 430 ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมก็เพิ่งรู้นะ <laughs> ตั้งแต่มีรถมาตั้งกี่ปี แต่ก็เคยเห็น แต่มันไม่รู้ว่าจังหวัดไหน รู้อยู่จังหวัดแต่ว่าไม่กล้าพูดเนาะ มันเป็นไปได้ไหม มันมีไหมอย่างนั้น แต่ว่าวันนั้นไปยืนคุยกับน้องเขาเอารถเกี่ยวมา ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาต้องไปกับเมีย เมียเขาไปด้วยตลอด เขาบอกว่า แถวนี้ไม่ได้พี่ เขาบอก ถ้าไม่เกี่ยวข้างคันให้เขาก็เหลือ 430 แต่ถ้าเกี่ยวด้วยก็ได้ 500 เต็ม เขาบอกเสียดายตังค์ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมไม่รู้เลยนะนี่ ว่ามันอะไรจะขนาดนั้น มัน <laughs> จะไม่รู้ว่ายังไง แต่ก่อนน่ะ เอาสมัยก่อนนะครับ มีรถเกี่ยวเหมือนยังกับพระเจ้าเลยนะ ยังกับพระเจ้า มีคนมารุมมาล้อมมารอมาเฝ้า เกี่ยวเสร็จนานี้ก็ลุ้นว่าจะต้องไปนาไหนมาของกูก่อน สมัยก่อนนี่ มีทิปอีกนะ มีทิปพิเศษ มีอัดฉีด มีเกใส่นะ ปันเล่นไพ่เกนะครับ ก็เกี่ยวให้ยายก่อน ยายให้ไร่ละพันเลยนี่ เกี่ยวให้ก่อนสิฟ้าวไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น สมัยนี้มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็เมื่อกี้ผ่านแถวนครสวรรค์ โทรหาน้อง โทรหาน้องอีกที น้องบอกว่า ที่บ้านเกี่ยวไร่ละ 400 น้ำมันเจ้าของ แล้วก็เจ้าบางเจ้าน่ะเกี่ยว 38 380 น้ำมันเจ้าของเลยนี่ มันขนาดนั้นเลยนะครับ ผมว่า บางทีน่ะ บางเจ้าก็ต้องลดไร่ให้เขา ต้องลดไร่ให้เขาอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ อาการหนักนะครับผมว่า แต่นี่คือเรื่องจริงครับ ที่ไหนมีบ้างครับ พิกัดครับ ที่ว่า แล้วต้องเก็บข้างเก็บอะไร ต้องคนของตัวเองครับ มันต้องขนาดนั้น มันไปขนาดนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มั่นใจ แต่น้องมันเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าเห็นเขาขับรถเกี่ยวมา เขาจอด ก็เลยสงสัย ก็เลยถามว่าทำไมเมียต้องไปด้วยตลอด เขาว่าเสียดาย แต่ก็ 70 บาทก็ถือว่าเยอะนะ ไร่ละ 70 นี่ บางทีไร่หนึ่ง ถ้าเกี่ยวได้สะอาดก็เล็มไม่ถึง 5 นาทีมั้ง เสร็จแล้ว แต่ถ้ารถมีช้อนข้างคัน เก็บข้างคันได้ก็ไม่ต้องเหนื่อยครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าครับ เรื่องจริงเนาะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้ใดเจออย่างนั้นก็คอมเมนต์ตอบมาหน่อยครับ ว่ามันมีจริงไหม หรือว่ามันมีเฉพาะเขตพื้นที่ครับ